สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ แนวทางโชคลาภนะครับ อ่ะวันนี้ก็เดินทางมานะครับ
ย่างหนีแม่แม่น่ะ
ตาม ตามตัวเลขความฝันของคุณแม่ยงนะครับ เพราะว่าบริเวณมาตามตัวเลขความฝันแม่ยงมาหลายเดือนนะครับ คุณนายแม่ยงเพิ่นได้รับแก้วมังกรมาขายนะครับ อ่ะผู้ใดอยากกินแก้วมังกรนะครับ มาซื้อได้เด้ออยู่เฮือนแม่ยงนะครับ อยู่บันกอกนะครับ ตอนกลางวันนะครับลูกสาวมันไปขายอยู่ถนนใหญ่ทางไปอำเภอสมเด็จ แม่นว่าแม่
แม่นแม่น
อืมนะครับ
นี่รถรับแม่น
แวะ แวะอุดหนุนแม่ยงได้เด้อครับ เด้อ หมองคนขายเห็ดเก่าคนละ
ไม่ใช่จะอุดหนุนร้านหนูว่ากินซื่อๆนี่
ฮะมากินซื่อๆ <laughs> โอ้แม่ยงใจดี
ร้านไผ่ ร้านไผ่ถือว่ากินซื่อๆนี่แหละ
บ่ครับ อ๋อของร้านไผ่บ่ครับ อ่ะเดี๋ยว
ไม่อยากไปเฮ็ดกวางบางแน่เก็บมาใหม่ๆอยู่นี่
บ่ได้มาจักงวดแล้วแม่
ใช่ล่ะ
บ่ได้มาจักงวดเลย
เออจังว่าเนี่ยลืมแหละ
ฮะ
เดือนหนึ่งอะเนาะแม่ประมาณเดือนหนึ่ง
สองงวดบ่
น้อง
จำบ่ได้บ่ได้แวะมาบ่ได้
สองงวดนี่นะ
งวดแต่อัน
แวะมา
งวดนั้นก็บ่ได้มางวดโทรบอกว่าอันสองศูนย์
ฮะ อืม
ข่อยว่าข่อยพันอัน เพิ่นเขียนไว้นั่นข่อยเบิ่งบ่คักข่อยว่า
อืม อืม
บาทนี่ข่อยก็เลยไปเถินเอาเลยบาท
อืม
ข่อยบอกเจ้านั้นสิบสองเนาะ
ค่ะ
ข่อยก็เลยว่า มันต้องสองศูนย์หรือศูนย์หนึ่งล่ะข่อยว่า
อืม อืม
ลูกพาลูกนำเฮกันว่าซั่น
โอ
ไปเฮกันอีกละ
้
ถือตีนสอง
ยามบ่มา
นั่นนะคนดวงดี
ดีขนาดเลย
ตีนสองศูนย์
บ่ได้มาให้วังหัน
ครับ
เก้าศูนย์ว่าหันก็ถือเด้
เนาะ อืมอืม
ถือกี่บ่ครับ
เก้าศูนย์ก็ถือ
อันศูนย์
จักงวดแล้วที่บ่ได้มานี่
อัน อัน
มันสามงวดบ่
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งว่ามันออกว่างั้นน่ะ
ฮะ เก้าหนึ่งหนูมาแต่งวดพูดไหนที่ว่าหลานบอกแล้วก็บ่ได้มาเลย
มาเออแมนแต่ผลละ
แม่นแต่พุ่นล่ะ
สามงวดครับปริมาณสามงวด
แมน
บ่ได้มาสามบอก
สิแมน
ไปพุ่นเลยเนาะไปสุรินทร์บุรีรัมย์
แมน
ค่ะเฮ็ดจั่งใดคือถือฝันบ่คือจั่งใดค่ะ
อันพันนั่นแหละอันสองศูนย์ก็จะจะ เจ้ากระโทรมาว่าเหล็กมายุ่งตัวใด
อืม อืม
ข่อยว่าสิบสองข่อยว่า
อืม โทรมาคือเก่าก็ได้บาด เนาะ
แมน
บ่ได้โทรแล้วก็พักไปมันบ่เข้าก็เลยพัก
แมนกับพักที่เอ็น
ก็บ่เป็นหยังก็พักไว้
กับ กับอันก็จะถือสองศูนย์นั่นพันยาว่าจังสิเด้
ทันมาจะได้
อันเอาเงินเพิ่นว่ายาบ่ได้อยู่ได้บาทข่อยว่า
อืม
ยาจะไปไสข่อยว่า
ค่ะ
ยาจะไปเขาพรรษา
ย่าสิเข้าพรรษาย่าอยู่หน้าน่ะบ่ค่ะ
เขาพรรษา เพิ่นบอก
โอ
เอาเงิน้สองร้อยมาเอาสองร้อย
เออ
โอ้ยข่อยบ่จื้อดอกเงินสองร้อยข่อยว่ามึงเอาในพาเด้อเพิ่นว่า
อืม อืม
มึงเอาในพาน่ะมันเป็นเลขหนึ่งเลขสองจังมันเป็นมันมึงข่อยก็ยังบอกเจ้าว่าข่อยเบิ่งบ่คักเด้อข่อยว่า
ค่ะ อืม
ข่อยก็เลยบอกอย่างสิบสอง
อืม เบิ่งบ่คักว่าติ
มึงบอกค่ะ
เป็นเลขกันสิบสอง
สิบสอง
ยาเพิ่นมาหาเรื่อยว่าแม่ยง
มาเพิ่นบ้านนี้นั่นต้นกล้วยก้นบ้านนี่ก็เพิ่นสิไป
เอาเป็นได้ไดคือคน
มัน
พายุมา
น้ำ
ล่ม
วางลมมาลุมมาเลิเพิ่นว่า
ค่ะ
บาที่นั่นยามบ่ได้มาเด้อเจ้าสิไปไสยาสิไปเขาพรรษาบัดเอาเงินเพิ่นว่า
เพิ่นเข้าฝันบ่เนี่ย
เขาพันได้อันเอาเงินสองร้อยนี่เพิ่นว่า
เอา อื
สองร้อยไหนไปเบิ่งในผาเด้อเพิ่นว่า
ม
เพิ่นก็เลย
ฟ้าได้แม่
ผาในหน้านั่น เพิ่นก็เลยว่า
ฟ้าอิหยัง
ผาในเถียงแล้วผาอันปูนกัน
ฝาปูน
คอยเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งกันคอยเลยบอกแกว่าอื้อมันเป็นเลขสิบสองก็เลยบอกเจ้าสิบสอง
อืมค่ะ
ถึงเงินสองโอ้ยสองศูนย์แน่ๆขอยมาซื้อซื้อซื้อพาลูกซื้อ
อืม อ๋อคุณแม่ก็เลยซื้อไอ้
เออมันอยู่
สองศูนย์
สองศูนย์คอยบ่ได้บอกเจ้ามีแต่ว่าคอยจำคอยเบิ่งบ่คักเด้อคอยบอกเจ้าว่าแต่สิบสองคอยว่า
แม่นบอกสิบสองบอกหนูแต่สิบสองแล้วหนูก็
ว่าแต่สิบสอง
หนูก็ไล่สดบอก เอฟ ซี นั่นแหละอืม
แม่น
ไล่สด นะคะแล้วก็
บ้านนั้น ลูกชายน่ะคือบ่บอกแล้วล่ะสองศูนย์กูบ่มั่นใจกูก็ยังว่า
บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจมันมันเป็นลางๆอะแม่
ค่ะ
มันคือ
บ่ชัดแม่นบ่
มันบ่ชัดครึ่งงวดนั้นมันออกอันตัวด้วยอัน
ค่ะ
หาช่องเดียวนะคะ
ว่าใด ห้าสอง
อันค่อยว่าในในพาเหอะที่อันนี้ก็เบิ่งบ่คักอันนี้ก็
เออ ค่ะ งวดงวดนี้ได้แม่
งวดนี้นั้น
งวดนี้นะ
อันนี้นั้นบ่ได้พันเนี่ยคิดอยากซื้ออัน
โอ้บ่แม่นเลขฝันยังบ่ทันได้ฝัน
อืม ยังบ่ทันพันน่ะหักคิดว่าสิซื้อตัวนี้นะ
ย่าเพิ่นสิบ่มาเลยบ่ทันได้ฝันเห็นเพิ่นพร้อม
อืมบ่พัน
อืมค่ะ
ยาก็จะเพิ่งหนีไกลเด้อ
เพิ่นบอกว่าจัง
บ่แม่นว่าเอานี่เอาเลขมักเนาะ
เอออันนี้ยังเล็กเล็กมากว่าจะซื้อแล้วว่าจะซื้อลอตเตอรี่
อ่ะคุณยายยงเด้อพี่น้องมันบ่แม่นเลขฝันปกตินี่
บ่เลยแม่เล็กพัน
จะเอาอยู่ที่ทุ่งนาผีนามาบอกตลอดเนาะ
แม่น ครับตอบ
ผีเจ้าที่นะคะย่าสิมาบอกยายตลอดกระสันกับมาเขาฝัน จังสันจังสีแหละแต่เพิ่นสิมา
แม่นแหละแต่เพิ่นสิบอก
ค่ะ
เพิ่นบ่ทันได้มาหาแต่ว่าอันนี้มันเป็นเลขเลขขึ้น
เอาให้ถามแน่ เลขขึ้นมักเนาะ
เลขขึ้นมั่ง
เอาคนนี้ให้ถามแน่ร้านไส้บ่ได้บอกบ่ร้านหน่อย
ยังบอกตั้งแต่ผลแล้ว
โอ้ก็อยากถามอีกอยู่ดิว่าเพิ่นบอกไปงวดนี่
<laughs> เพิ่นบ่บอก
แน่
ร้านเพิ่นไปอยู่ไสครับแม่
ถามถามเลย
ฮะ
ร้านเพิ่นไปอยู่ไสล่ะ
แน่แล้วก็ยามเอามาเกลือเพิ่นก็มาขายยามบ่อันเพิ่นก็เมื่อ
อ๋อครับ
กะมาพร้อมแก้วมังกรเมื่อพร้อมแก้วมังกรนี่แม่นบ่
แม่นเพิ่นบ่อยากให้มาครับลูกอยู่กับลูกสองคน
ฮะ อันเพิ่นน่ะ เพิ่นเอาของขึ้นรถแล้วเพิ่นก็กลับมา
มากับลูกสองคน
โอ้
ลูกเราเพิ่นบ่ดื้อเปิด
ย
ครับ
โทรศัพท์ให้เบิ่งแล้วก็นอนเล่น
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยมันไกลมันไกลเขาก็บ่อยากให้มา
บ่ไกลดอกขี่มาเรื่อยๆเนาะก็พักไปเนาะโอ้เก่ง
อืม
แม่น
เก่งสุดยอดเลย
โอ้ยเก่งปลาเพิ่นก็ยังว่าโอ้ยยอมบ่ยอมน่ะตายเพิ่นว่า
เออ เก่ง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 
ขึ้นเขาลงเขาได้หมองหันนะ
อันนี้ล่ะ เขาเอิ้นว่าสุดยอด สุดยอด
โอ้
เออ
นะคะ
มาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
มันก็หน้าป่ะ
เอาไปหน้าหมด
เอาแต่นะ
เอาบัดนี้เอาเลขของแม่ยงเนาะนะคะ
เล่นต่อ
โตได้เลขชอบ
คอยมักอัน สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องอ้าวจดไว้สี่เจ็ดเก้า
ก็ก็เล่าความฝันนะแม่ยงเนาะ
จ้า
อืม อันนี้เป็นเลขมักซื่อๆ
เลขมักซื่อๆ
อืม
ครับ
ได้อัน
สี่เจ็ดเก้ามักเอามาแต่ใส่เหล็กมันต้องมีที่ไปที่มาอยู่เด้อ
แสดง มีที่มาเลยอันนี้
สี่เจ็ดเก้าขึ้นจะได้คือมักคือไป
จักแล้วมันน่ะคือ
จับจูดมาแต่ใส่
บ่ได้จับจูจับยังเดียวคืออยู่ในใจนี่
โอ้มันเป็นเลขในใจ
กูสิซื้อ อืม สิซื้อซื้อ
ในใจว่างวดนี้นี่สิเอาตัวนี้ล่ะ
เสียตัวนี้ <laughs> แม่นยามบ่มาบอกก็สิเอาตัวนี้ก่อนว่า
ค่ะ
อืม
สายยาบ่มาเนาะครับเนาะ
กันยากันยามบ่มา
ก็เป็นธรรมดาเด้อพี่น้องคันเลขออกนี่คล้ายๆกับว่าแต่แต่ละงวดนี่เนาะคนเฮามันต้องมีเลขในใจ แม่นบ่
สองตัวมาเกินเนี่ย
มักเก็ตเก่า
มาคิดเก่า
เลขขึ้นมักของแม่ยงสี่เจ็ดเก้านะคะ เอฟ ซี ส่วนสองตัวเน้นๆไปเลยแม่ เจ็ดเก้า
เจ็ดเก่า
อ๋อ เน้นๆสองตัวแม่ให้เอาเจ็ดเก้าลักลอยเพิ่นให้เอาสี่ใส่ มันก็จะเป็นสี่เจ็ดเก้า นะคะ
เอาหน่อยๆแคนๆ
พอแล้วบ่
อ่าหน่อย
บ่เร็วพุ่งหลาย
ฝันบ่
เราก็ฝันยังจะเถื่อได้ก่อนนี่แต่เราไปจำ
บ่
จำเขาไว้กินเราก็บ่ฝัน
เออ บ่ โอ้ต้นกล้วยหักเลยบ่แม่ตานี่เฮาน่ะ
หักเลยกุนเลยนะกุน
โอ
เจอล่มเนาะครับเนาะ
กุน กุน้ขึ้นแล้ว มันเหลืออยู่แค่
อืม
เขาก็เลยไปพังไว้สองต้นกำลังงามกันเดียว
อืม อืม
อยากรู้ว่า
อืม
ยายจะไปขอพรรษาเด้อเพิ่น
อืม
โอ้กูจะถึกเลยคักๆอ่อน
ฮะ
อันมือนั้น
ว่า
พันแล้วกับคนบอกแล้วก็เอาเงินสองร้อยเพิ่นว่าเงินสองร้อยก็เลี้ยวเบิ่งในพาเพิ่นว่า
อืม อืม
พอเลี้ยวเลี้ยวเบิ่งในพามันเป็นเหล็กคือจังเหล็กหนึ่งคือจังเหล็กสองคือจังเหล็กศูนย์ก็เลยถือไว้สิบสองกับสอง
อืม อืม
มันเป็นล่างๆ
ศูนย์ศูนย์สองเป็นลางๆเออกูถือแล้วมันขึ้นอยู่
อืม <laughs> สองศูนย์ แม่นี่ครับแม่นเดียว รางวัลเลขท้ายสองตัวสองศูนย์
นะตอนนี้เดี๋ยวนะแม่
จ้า
แท้ๆเลย
วันนี้ดอกแม่ยงอาจจะฝันนะมันจะมาตามความฝันให้ นะครับเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ใกล้ๆมือเนาะแม่มันได้ใกล้ๆเลยเนี่ย
ไกลมือกัน
เอาเอาเลขสอบไปก่อน
ครับเอาเด็กมาคล้องแม่ยงนะครับ เพราะว่า
แต่ว่าอัน
คันคันคันแม่นเจ้ามาเหมือน แต่ว่ายังไหลสดจะจะบอกไม่ แต่ต้องถือนำกันเหมือน
แม่นบ่
คอยสิว่าอัน มันมันมันคือเหล็กศูนย์มันคือเหล็กกับบ้านในคนบัดผมอยู่เขาก็เลยว่าเอาแค่เด้ออันแขกยังขาอยู่ก็มามาถา
ครับ
<laughs> เจ้ามาถามื
อ ม บอกก่อนพวกคนมาถามว่าตัวไหนสองศูนย์อยู่บ่มือนั้น
สองศูนย์
ครับ ก็ดีใจน้ำเพลินเนาะครับเนาะ
ย้ำตัวเลขนะคะ เอฟ ซี สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นตัวเลขของแม่ยงปกตินะพี่เจ้าที่พี่ให้พี่หน้าที่มาบอกนะคะสำหรับวันนี้แม่บอกว่าอิหยังก็มักบอก
มักมักเล็กมักนี่
มักสามตัวนี้
มักสามตัวนี่
โอ้มักสามตัวนี้ก็เลยสิให้สามตัวนี้เอาเอาโซ่นะให้อีแม่ถือให้แน่
สามตัวนี้
แต่รอความฝันเนาะแม่ยงเนาะ
ก็ได้
จ้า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 
รอความฝันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าโดนๆนะครับ
อ่ะพี่น้อง
มาเจอแม่ยงนะครับ
ดูดูดูจ้า
บ่ได้เจอตัวง่ายๆด้วยครับ <laughs> ไปหาเก็บเห็ดเก่งๆ
บ่ได้อยู่กันได้ยังไปจะไปแต่ดึกๆเด้อ
<laughs> ครับ เอา
บ่ได้นั่นอยู่เด้อมีแต่ไปก็ไป
สี่เจ็ดเก้านะครับสามตัวสี่เจ็ดเก้าสองตัวเจ็ดเก้าเป็น
ปวดน้ำน้อยปวดน้ำเพชรปวก
นะ
ครับ
บอกให้ปวกหลายบอก
โอ้ ย
ขึ้นขนาดเลยเนาะ
ตาสะออนคือเจ้าเนาะ
เพราะว่าปีปีนี้มันฝนดี
ห้ามนี่ห้ามห้ามนี่ตี
ฮะ
ครับ
ตีมาทางนี้
เอา
ครับ
บอกปาด
อ่าไม่ยงหันมาทางนี้
มื้ออื่นก็ไปหาเห็ดอยู่บ่
จักหน่อยเนี่ย
บังเอิญ
ค่ะ
ค่าร้าน
แม่บ่ได้ไปซ้ำ
แม่เพิ่นขายอันอยู่
อ่ะ
อืมท่านผู้ชมนะคะ ก็สรุปตัวเลขนะคะ ของแม่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ขายเย็ก สามหมื่นสี่หมื่นพอดี
ค่ะ
ครับ
พอดี
สี่เจ็ดเก้าสองตัวเน้นเจ็ดเก้านะคะ
พอดีเด็กเดี๋ยวมื้อนี้วันที่ยี่สิบหก
ครับ
ย้ำ
มื้อนี้เอา
ครับ
เป็นเพียงแนวทางใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ไปมันพอดีเพิ่นขายแก้วแล้ว
เป็นเลขมักเนาะแม่เนาะอ๋อสำหรับเลขความฝันเดี๋ยวจะมาตามให้อีกที่หนึ่งนะครับ
เพราะว่านางตั้งไปเฉยเบื่อจักเถื่อข่อยว่าถ้าแต่มื้อนั้น
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อผมก็ต้องเดินทางไปพุ่นครับ
อ่าก็ฝากบอก F
ไปกับส้มล่มนะครับ
เอฟ ซีนะคะสำหรับท่าน
เออ
ไปทำบุญกับเพิ่นพวกเพิ่นมาประสบภัยเกี่ยวกับความบ่สงบนะ
ไหน สำหรับท่าน
โอ้โอ้
ชายแดน
ไหนที่อยากจะร่วม
โอ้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 ขอแห้งว่าอยู่ทางอัน
ครับ
เออ
บ้านเจ้าเด้อพุ่น
ครับอยู่อุบลนะครับ
สายบุญมานะคะ
อยู่บนพุ่นเด้อข่อยว่า
ครับ
เดี๋ยวห้ากันจะเป็นพวกไอ้ซื้อพวกอาหารการกินนั่นแหละค่ะ
เขาว่า
ครับ
ไปให้จะเป็นน้ำเป็นไอ้พวกมาม่าปลากระป๋องสิล่ะ
โอ้ โอ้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 
มามาปลากระป๋องพวกน้ำดื่มจะไปถวายเพิ่น
วัน
จ้า
ครับโอ้ย
วันที่
จ้าจ้า
จะไม่มอบไปเพิ่น
ยี่สิบเจ็ดนะคะ เราจะเดินทางไปถึงที่สุรินทร์นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะร่วมทำบุญก็สามารถทักเจ๊ตังมาได้นะคะ เอฟ ซีเนาะ
โอ
ฝากพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับ
ศูนย์คือว่าเขียนเบอ้ร์โทรให้แน่เพื่อด้าน เอฟ ซีเธอเพิ่นจากอันนั้น
อ่า ขออยาก
โอ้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 โอ
ศูนย์ หกสี่สามเก้าหกเก้า
้
ผมจะเดินทางไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
สองแปดศูนย์นะคะไปช่วย
มื้ออื่นก็สิพักผ่อนซะก่อน
ผู้ประสบภัยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจทหารทุกท่านนะคะ
ยี่สิบเจ็ด
ทุกนายด้วยนะค
ฮะ
เมื่อยี่สิบเจ็ดจะไปซอยเขาเจ้าน่ะ
ะ
ครับ
สำหรับที่นี่ขอบคุณ
โอ
เพราะว่าหมู่พวกขายคนครับเป็นส้มล่มนะครับ
ทุกไลค์ทุก้แชร์นะคะสวัสดีค่ะ
โอ
พวกผมตั้งส้มล่ม
้
ยูทูบเบอร์ไหมครับ
เอาไปซอยเพิ่นนั่นบาทนี่
จิตอาสา เบอร์ยังเกาะ
เบอร์ห้ามาแล้วศูนย์หกสี่เอาเบอร์โตเบอร์กันใส่
เบอร์ยังใส่ละ
โอ้
ก็ได้อืม
เห็นแต่เขายิงกันขากันโอ้ยข่อยว่า
ครับ
แล้วที่ตัวทำไมเนาะ
แต่เลือดต้นเตียนเขาตายเท่าไรคนแหละ
โอ้ยที่ตัวอีหลีเด้
เล็กน้อย ทหารไทยบัดขาขาดขากุดเด็ดจะได้จะว่า
โอ้เรียนอยู่
โอ
นั่นนะพวกพวกผม้ก็จะ
จักสิว่าจังได
น้ำน้ำดื่มพวกปลากระป๋อง
น้ำดื่มนี่เอาไปหมอบให้
แม่นครับ
ชุมมัน
ผู้เพิ่นเอ่อลบภัยมาจั่งซี้แหมอยู่
โอ้ผู้อันเขาลบ
ใครอยู่
ศูนย์
ไพ่ลบหยังน่ะ
ประเทศไทยนี่ใครก็เขมรเขมรแท้มันไม่ยังกินเลย
ครับ
ป้า
พระเจ้าเอ้ามาเอาอัน
อ่ะก็สรุปอีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่ยงนะครับพร้อมเบอร์โทรนะครับผู้ใดอยากรวมทำบุญนะครับเพราะว่าแอดมินจะเดินทางไปนะครับ
เอาน้ำหลอมน้ำ
ไปบริจาคน้ำดื่มปลากระป๋องนะครับ เป็นมาม่านะครับ
มาม่าปลากระป๋องน้ำดื่มแล้วเพราะว่ามันจะ
ครับ ช่วยผู้ประสบภัยนะครับ จากภาวะสงครามในความบ่สงบในประเทศนะครับ
ก็เลือต้นเขาแน่
เดี๋ยวจะไปรวมตัวกันที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อเดี๋ยวจะเดินทางไปในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ขอขอบคุณแม่ยงนะครับสำหรับแนวทาง
เจอกันที่สุรินทร์วัน
จ้า
นะครับขอบคุณใน
ที่ยี่สิบ
จ้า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 
ไลน์แม่ครับ
เจ็ดนะคะ
อ่ะผู้ใดเข้ามารับชมขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่ยงนะครับ โชคโชคมันหมานด้วยครับเด้อสวัสดีครับ